ต่อไปท่านขัตติยาสวัสดิผลครับเชิญครับ
ท่านประธานที่เคารพคะดิฉันนางสาวขัตติยาสวัสดิผลสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยค่ะ อันดับแรกก็ขอขอบคุณสสสค่ะที่พยายามทำรายงานเล่มนี้ออกมาเพื่อที่จะรายงานว่าในปีงบประมาณที่ผ่านมาสสสพยายามจะทำอะไรเพื่อเป็นการเสริมสร้างสุขภาพให้ประชาชนคนไทยเพื่อให้มีสุขภาวะที่ดีนะคะสำหรับรายงานประจำปีฉบับนี้ค่ะได้มีการรายงานถึงสถานการณ์ที่เป็นปัจจัยเสี่ยงหลักต่อสุขภาพไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์การบริโภคยาสูบสถานการณ์การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์สถานการณ์ความปลอดภัยทางถนนสถานการณ์การมีกิจกรรมทางกายสถานการณ์การบริโภคผักและผลไม้รวมถึงสถานการณ์โรคไม่ติดต่อหรือ เอ็น ซี ดี เอส แต่การอภิปรายวันนี้ค่ะดิฉันจะขอหยิบในหนึ่งเรื่องมาพูดก็คือเรื่องสถานการณ์การบริโภคยาสูบค่ะขอสไลด์ค่ะ จากกราฟที่เห็นนะคะสสสได้กล่าวถึงสถานการณ์การบริโภคยาสูบเอาไว้ค่ะว่าคนไทยมีแนวโน้มการสูบบุหรี่ลดลงโดยไปอิงตัวเลขจากสำนักงานสถิติแห่งชาติซึ่งดิฉันคิดว่าสสสเองอ่ะควรจะหาแนวทางในการเก็บสถิติเป็นของตัวเองไหมเนื่องจากว่าถ้าเราไปอิงกับตัวเลขของสำนักงานสถิติมากๆมันอาจจะไม่มีความแม่นยำค่ะเพราะจากที่ดูในกราฟนี้นะคะถ้าเราเปิดดูในหน้าที่ ยี่สิบสอง ของรายงานเล่มนี้ค่ะสำนักงานสถิติไม่ได้เก็บข้อมูลของอัตราผู้สูบบุหรี่ทุกปีมันเป็นการข้ามปีมันไม่มีความต่อเนื่องบางทีเว้นสองปีบางทีเว้นสามปีบางทีเว้นสี่ปี มันไม่มีความแม่นยำในข้อมูลไงคะเพราะฉะนั้นที่ฉันคิดว่าการเก็บสถิติที่หยาบแบบนี้มันไม่ได้แสดงผลลัพธ์ที่ชัดเจนของผลงานของสสสแต่อย่างใด ดิฉันจึงอยากฝากท่านประธานผ่านไปยังสสว่าควรจะมีเครื่องมือในการเก็บข้อมูลของตัวเองเพื่อความแม่นยำและไม่คลาดเคลื่อนงบประมาณเยอะขนาดนี้ไม่ยากอยู่แล้วค่ะที่จะสร้างเครื่องมือของตัวเองในการเก็บสถิติ ท่านประธานคะนอกจากรายงานนี้จะแสดงข้อมูลที่ก้าวกระโดดแบบข้ามปีแล้วสถิติก็แสดงให้เห็นว่าคนไทยไม่ได้สูบบุหรี่น้อยลงอย่างมีนัยยะสำคัญแต่อย่างใดเลยขอสไลด์ค่ะ จากกราฟหน้า ยี่สิบสอง ค่ะอันนี้อิงตามสำนักงานสถิตินะคะอันนี้ที่ฉันย่อมาให้ดูแล้วปี ห้าหก มีคนสูบบุหรี่อยู่ สิบจุดเจ็ดเจ็ด ล้านคนมาปี หกสิบ มีคนสูบบุหรี่ สิบจุดเจ็ด ล้านคนคือเลิกไปแค่ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด มันลดลงจริงแต่มันไม่ได้ลดลงอย่างมีนัยยะสำคัญ พอปี หกสิบ มาปี หกสิบสี่ ค่ะจำนวนผู้สูบบุหรี่ลดลงแต่ก็นิดหน่อยดังนั้นเท่ากับระยะเวลาเกือบสิบปีคือ ห้าหกถึงหกสี่ คนสูบบุหรี่ลดลงเพียงแค่ แปดแสน กว่าคนเท่านั้นเอง ทางสสอาจจะบอกว่าเฮ้ยแต่มันก็ลดอะสถิติปีหกสี่มันลดแล้วแต่ดิฉันอยากจะถามกลับว่าสสสเคยศึกษาไหมว่าไอ้จำนวนที่มันลดลงเนี่ยมันลดลงด้วยสาเหตุอะไรมันลดลงเพราะคนหันไปสูบบุหรี่ไฟฟ้ามันลดลงเพราะว่าสถานการณ์ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า มันลดลงเพราะสถานการณ์โควิดมันลดลงเพราะเศรษฐกิจหรือมันลดลงเพราะการรณรงค์ของสสสที่ใช้งบประมาณอย่างมหาศาลเพื่อ พี อาร์ อันนี้ทางสสสก็ควรจะชี้แจงให้ชัดเจนนะคะ ท่านประธานคะนับตั้งแต่ปี สี่สิบสี่ ที่เราตั้งสสสมาค่ะเป็นเวลา ยี่สิบสอง ปีแล้วดูกราฟในหน้า ยี่สิบสี่ ได้ขอสไลด์ถัดไปค่ะ นักสูบที่เป็นเยาวชนนะคะที่มีอายุระหว่าง สิบห้าถึงสิบแปด ปีไม่ได้ลดลงเลยรบกวนขอสไลด์นะคะ แต่กลับเพิ่มสูงขึ้นเป็นหลายปีติดต่อกันด้วยซ้ำโดยในรายงานเล่มนี้ค่ะเราบอกว่าจากกลุ่มตัวอย่างเยาวชน ห้าพัน คนมีเยาวชนใช้บุหรี่ไฟฟ้าถึง สิบสามจุดหกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าสูงมากเมื่อดิฉันเอาตัวเลขเยาวชนที่สูบบุหรี่มาเทียบกับงบประมาณสสสที่ได้รับไปมันทำให้เห็นว่ากลุ่มนักสูบที่เป็นรุ่นเยาว์นั้นมันไม่ได้มีจำนวนลดลงแต่อย่างใดดังนั้นทางสสสควรตั้งเป้าหมายให้จำนวนนักสูบที่เป็นรุ่นเยาว์นี้ใกล้เคียงที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ที่สุดหรือไม่อันนี้ก็เป็นหน้าที่ของสสสและอีกอย่างหนึ่งก็คือควรจะรีบออกกฎหมายเพื่อเป็นการควบคุมบุหรี่ไฟฟ้าให้มีมาตรการใกล้เคียงกับการควบคุมบุหรี่มวนให้ได้เร็วที่สุดค่ะท่านประธานคะจากที่อ่านดูดิฉันคิดว่ารายงานฉบับนี้ค่อนข้างมีอคติกับบุหรี่ไฟฟ้าเนื่องจากเขียนว่าเด็กนักเรียนที่ไม่เคยสูบบุหรี่มาก่อนหากเริ่มสูบบุหรี่ไฟฟ้าจะมีแนวโน้มไปสูบบุหรี่ธรรมดาเพิ่มขึ้นห้าเท่าและมีแนวโน้มที่จะสูบบุหรี่ไฟฟ้าและบุหรี่ธรรมดาเพิ่มขึ้นเจ็ดเท่าและบอกอีกว่าบุหรี่ไฟฟ้าเป็นประตูไปสู่การสูบบุหรี่ธรรมดาคำถามที่ดิฉันจะฝากท่านประธานถามไปยังสสสก็คือคุณได้มีการศึกษากลับกันบ้างไหมว่าคนที่เคยสูบบุหรี่จริงแล้วไปสูบบุหรี่ไฟฟ้าแล้วสามารถเลิกบุหรี่ได้มีหรือเปล่าทางสสสได้มีการทำวิจัยเรื่องนี้บ้างไหม เป็นยังไงบ้าง ในเล่มนี้ค่ะได้กล่าวถึงผลกระทบของการสูบบุหรี่ที่มีต่อสุขภาพเศรษฐกิจแล้วก็สังคมโดยบอกว่าจะมีการลงทุนเพื่อที่จะควบคุมการสูบบุหรี่ของคนไทยให้มีประสิทธิภาพคือไม่ตายไม่ป่วยจะต้องใช้เงินลงทุนเฉลี่ย สองพันห้าร้อย ล้านบาทต่อปีและภายในเวลา สิบห้า ปีจะสามารถช่วยลดคนเสียชีวิตจากการสูบบุหรี่ได้ สามหมื่นห้าพัน คนโดยทุกหนึ่งบาทที่ลงทุนไปจะได้ผลตอบแทน สองบาทห้าสิบสาม สตางค์ซึ่งมันก็ไม่ได้เป็นตัวเลขที่เยอะเท่าไหร่คำถามของดิฉันคือถ้าจะลงทุนขนาดนี้ใช้เวลา สิบห้า ปีผลตอบแทนมันควรจะได้เยอะกว่านี้หรือไม่ ท่านประธานคะในรายงานสามร้อยกว่าหน้านี้ของสสไม่ไม่มีการพูดถึงเรื่องสุขภาวะทางเพศแต่อย่างใดซึ่งสุขภาวะทางเพศค่ะเป็นสาเหตุสำคัญอย่างหนึ่งที่ทำให้คนเจ็บป่วยและก็เสียชีวิตเป็นอันดับต้นๆทุกวันนี้สสเองก็มีการให้งบวิจัยและก็เสวนาเกี่ยวกับการเข้าถึงฮอร์โมนสำหรับคนข้ามเพศรวมถึงการให้ยา เพรพ นะคะแต่ดิฉันคิดว่ามันยังขาดการนำเสนอและก็เผยแพร่ให้เป็นที่ทราบโดยทั่วกันของสาธารณะรวมถึงการให้ข้อมูลเกี่ยวกับการใช้ถ้วยอนามัยหรือการใช้ผ้าอนามัยแบบอนามัยแบบซักค่ะซึ่งเราก็มีงานวิจัยหรือเผยเออมีอยู่แล้วแต่เราแค่ไม่ได้รับการเผยแพร่ให้เป็นที่ทราบทั่วกันเท่านั้นเองดิฉันจึงอยากให้ทางสสสค่ะเข้ามาให้ความสำคัญกับสุขภาวะทางเพศได้มากกว่านี้ ท่านประธานคะวัตถุประสงค์ของสสสค่ะนั่นคือเอ่อ ต้องการที่จะเสริมสร้างสุขภาพให้กับประชาชนทุกคน แต่ที่ผ่านมา ยี่สิบสอง ปีค่ะงบส่วนใหญ่หมดไปกับการทำ พี อาร์ โฆษณาจัดกิจกรรมรณรงค์ต่างๆ อินโฟกราฟิก การบริโภคยาสูบก็ไม่ได้มีการลดลงอย่างมีนัยสำคัญแต่อย่างใดดิฉันจึงอยากตั้งคำถามไปยังสสสว่าทำไมสสสถึงไม่เปลี่ยนวิธีการทำงานคะ จากการที่เน้น พี อาร์ แต่ไปเป็นการป้องกันและก็จูงใจให้คนอยากรักสุขภาพเช่นมีการให้รางวัลถ้าเกิดคนมีสุขภาพที่ดีขึ้นใกล้ๆหมดแล้วค่ะท่านประธานดิฉันขอยกตัวอย่างค่ะบริษัทประกันภัยมีการออกแผนประกันภัยที่ตอบโจทย์คนรักสุขภาพโดยเขาจะให้โหลดแอปพลิเคชันค่ะและเชื่อมต่อกับอุปกรณ์สุขภาพแล้วก็บอกว่าถ้าวันนี้คุณสามารถเดินได้กี่ก้าวคุณจะได้รับคะแนนเท่าไหร่ถ้าวันนี้อัตราการเต้นของหัวใจสูงสุดคุณอยู่ในอัตราเท่าไหร่คุณจะได้กี่คะแนนและเขาก็จะอาจจะมีรางวัลให้หรือเป็นส่วนลดของเบี้ยประกันภัยในปีถัดไปดิฉันก็เลยคิดว่าการทำกิจกรรมแบบนี้เพื่อเสริมสร้างให้คนรักสุขภาพคงไม่ได้เหนือบ่าไปกว่าแรงสสสที่จะทำเพราะว่าสสสเองก็มีกองทุนของตัวเองอยู่เคยคิดจะทำแบบนี้บ้างไหมคะจริงๆเอาง่ายๆเลยคือคุณแจกเป็น voucher หรือคุณแจกเป็นตั๋วดูภาพยนตร์ก็ได้ค่ะให้กับคนที่เขาสามารถพิสูจน์ได้เห็นได้ว่าเขาสุขภาพดีขึ้นดิฉันคิดว่ามันจะดีกว่าการไปทำ พี อาร์ โดยที่เปลืองงบประมาณไปโดยใช้เหตุแล้วก็ไม่เห็นผลที่เป็นสาระสำคัญสุดท้ายนี้ค่ะดิฉันให้เวลาสสสมา ยี่สิบสอง ปีแล้วในการทำงานในการผ่านงบประมาณประเทศชาติไปดิฉันอยากให้สสนับจากนี้ไปยกระดับการทำงานของตัวเองควรทำงานที่หลุดออกมาจากกรอบเดิมๆค่ะไม่เน้นการ พี อาร์ ดิฉันหวังว่ารายงานปีต่อไปคงไม่มีการเขียนในรายงานฉบับนี้เราใช้แค่คำว่าสถานการณ์มีแนวโน้มลดลงแต่ควรจะใช้คำว่ามีแนวโน้มเอ้ยมีการลดลงอย่างมีนัยสำคัญค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ